ต่อไปคลิปที่สาม วันนี้เราจะโหลดเกมทอมเจอรี่ค่ะ น้องๆอยากโหลดเกมทอมเจอรี่ น้องๆไม่ใช่พิมพ์ Google นะคะ เดี๋ยวไปโหลดมาให้ตั้งว่าทอมกับเจอรี่ นี่ค่ะขึ้นมาแล้ว แล้วก็น้องๆอยากโหลดเกมทอมเจอรี่ พี่ไม่โหลดเกมกันเลยแล้วค่ะ เพราะว่ามันเล่นยังไงไม่รู้ สำหรับคลิปที่สามก็จะโหลดเกมทอมเจอรี่เนาะ เดี๋ยวโหลดแป๊บนึงน้องอยากเล่นเกมทอมเจอรี่ต่อสู้ใช่ไหม น้องๆก็ไปพิมพ์ Google เลย น้องๆ มันไม่มีเกมทอมเจอรี่ค่ะ น้องๆอยากโหลดอะไรคะ บอกพี่หน่อย อ๋อ อยากโหลดเกมอันนี้ใช่ไหมคะ สักหนึ่งค่ะ นี่คือเกม Huggy Poppy Playtime นะคะ นี่ค่ะ Poppy Playtime มันเป็นเกมอันหนึ่ง แต่ว่ามันเล่นใน Google เป็นหรือเปล่า เนี่ยค่ะ เล่นในคอมกับ Google ได้หรือเปล่าเนี่ย ก็น้องๆเนี่ย เออพี่เล่นไม่ค่อยเป็นนะคะ เพราะว่ามันเล่นยังไงไม่รู้ น้องๆก็เล่นมาให้รู้แล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อน นะ น้องๆก็ บ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย